เดี๋ยวฉันก็จะมัดแล้วก็เดี๋ยวจะ ครูสอนมายังไง
ดอกไม้ป่าข้างทางในยุโรปตอนนี้กำลังสวยเลยนะคะ มีหลากหลายสีสันหลากหลายรูปทรงเลย เราก็จะขอไปเก็บมาสักช่อนะคะ <laughs> ชื่นชมสักหน่อยหนึ่ง
Yeah, that's my own house. มันก็สวบเอา มันเบื่อ เข้าใจไหมอีไล
ครับ ชวนกันกับน้องสาวกับหลานชายนะคะ เดินไปกินกาแฟใกล้ๆนี้แล้วก็ถือกรรไกรไปด้วยคนละอันกับเชือกหนึ่งเส้นนะคะ
ไหนไลเด้
ก็ไปเดินเล่น แล้วก็ได้ดอกไม้ติดมือมากำหนึ่งเราไม่ได้ตัดเยอะแยะตัดไปขายเขาคงไม่ว่าหรอกเพราะเดี๋ยวทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็เหี่ยวทิ้งเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็จะจัดช่อแบบง่าย ๆนะคะ ช่อแบบดอกไม้ป่าเลย
My dear คืออะไรรู้ไหมคือ Summer Celebration
แสงที่ยุโรปกับแสงที่บ้านเรานี่มันต่างกันนะ เวลาถ่ายรูปที่บ้านเรารู้สึกว่าแสงมันจะจ้ามากอะไรมันดูไม่ค่อยนวลเท่าไหร่ที่นี่รู้สึกว่าจะถ่ายวิดีโอถ่ายรูปออกมาสวยกว่า อาจจะเป็นเพราะแสงแล้วก็บรรยากาศโดยรวมอะนะคะ
ได้กันคนละช่ออีไลด้วย เฮ้ยอีไลดูหน่อย โอ้โห หลานชายเรา
Ik ben later begonnen.
ดอกไม้จริง ๆ มันมีหลายสีนะคะ แต่เราพยายามจะคุมโทนเฉยๆ แต่เดี๋ยววันนี้จะลองไปเอาสีใหม่มาจัดบ้าง ก็ enjoy กับบรรยากาศแล้วก็แสงแดดยามเย็นนะคะ มันดูสวยงามฟุ้งฟิ้งมากเลยนะยุโรปบรรยากาศช่วงเย็นๆเนี่ย แล้วก็อากาศดีดี วันนี้ก็เหมือนเดิม 22-23 องศานะคะ แสงที่นี่เวลาพระอาทิตย์ตกดินนะมันจะค่อยๆตกนะคะ ค่อยๆพระอาทิตย์ตก4 ทุ่มอะแล้วแสงสวยมาก golden light เลยเป็นแสงสีทองเลย ที่เห็นช่อใหญ่ๆนี่ใช้เวลาไม่นานนะคะ ตัดกันจริงๆไม่ถึง 10 นาที ฝนกับน้องคนละกำแล้วก็เอามารวมมัดรวมกันนะคะ
นั่นแหละ
ก็ใช้เทคนิคพื้นฐานทั่วไปนะคะ
ปากก็
จัดช่อแบบง่ายๆนะคะ ช่อนี้นักเรียนจัดดอกไม้ทุกคนจะต้องได้เรียนนะคะ จะต้องจัดแบบเบสิกแต่ว่าใช้ดอกไม้ประมาณอย่างน้อย 40-50ก้านขึ้นไปอย่างเงี้ย
กรรไกรก็ไม่ค่อยคมแล้ว
ค่ะ
สอบตกได้เนี่ย ถ้าบอกกรรไกรบ่คมเนี่ย อาจารย์เราชื่ออะไรนะ คนที่เล็บดำๆอ่ะ
อะไร
อเล็กจะถ่ายรูปฉันบอกอเล็กเอาออกมือออกหน่อยได้ไหมคะบอกทำไมเหรอ มันบังดอกไม้เหรอไม่ไม่อ๋อเล็บฉันดำใช่ไหมล่ะ โอ้ยใจนะเออ ไปไม่เป็นเลย อ๋อ เล็บน่าเกลียดน่าเกลียดของฉันนี่บอกว่าฉันว่า ตั้งได้ยัง
อุ้ยมุมนี้สวยกว่า แดดฝั่งนี้
เทคนิคนี้คือมัดเสร็จจะต้องตั้งบนโต๊ะอยู่โดยไม่ใส่แจกันนะคะถึงจะเรียกว่าผ่าน
ตั้งอยู่ไหม ตั้งอยู่คือผ่านใช่ไหม
ผ่านถ้าตั้งอยู่คือผ่าน
ก็กรรไกรมัน
อะไรนะ
กรรไกรมันตามสภาพนั่นแหละ มันตัดได้แค่นั้นน่ะ
จมอีกละ รถลูกสัน
วัยรุ่น เสียงรถวัยรุ่นมาแล้ว ให้ไปส่งน้อง ไม่รู้น้องขอบคุณพี่หรือเปล่า ขั้นตอนนี้ต้องทำนะคือคนรักดอกไม้จะมากระแดะทำมันไม้สงสารมันไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่านี่ครูสอนมา เออ เลิศ คือเลิศ คือดอกไม้ข้างทาง
สีสวย สีสวย
เห็นไหมไม่ต้องเสียสักบาท ถ้าตำรวจไม่จับ <laughs> ถ้าตำรวจจับก็คือเสียค่าปรับ
ข้างทาง
Yarrow Butterfly Bush ดอกหญ้า ดอกไม้ข้างทาง ไม่เบี้ยหรอก เราดูใส่แจกันขึ้นมาก็อีก feel หนึ่งเลยนะ
ใช่ไหมสวย
elevate ขึ้นมาเลย ใช่ กระถาง antique 2 ยูโรสัน โอ้กูจะปั้นทำไมเนี่ย ไปซื้อ antique มา
กูจะปั้นทำไม ใช่แล้วยูจะปั้นทำไม
ตัวนี้ก็ของหลานชาย นี่ของหลานชายตัดมา เห็นแม่กับป้าตัดก็อยากตัดบ้างก็เลย ตามภาษาเด็กผู้ชาย ก็น่ารักของนางอยู่แหละ อันนี้คือดอกไม้ป่าหมดเลยนะ เห็นไหม เสียงดังอ่ะลูก